อากาศภายใน บรรยากาศภายในห้องข่าวชั้น 15 ของไมโครบูมเงียบเชียบอย่างประหลาดในเช้าวันจันทร์ ทั้งที่ปกติจะเต็มไปด้วยเสียงแป้นพิมพ์และข่าวซุบซิบประจำออฟฟิศแต่วันนี้ทุกสายตา จ้องไปอย่างเน็ตจ้องไปอย่างทูทู ผู้ซึ่งเพิ่งกลับมาจากภาคตะวันออก เขาเดินเข้ามาพร้อมแฟ้มเอกสารที่หนาแน่นและใบหน้าซีดเหือดแม้จะหลับมาบ้างแล้วเมื่อคืน
เอ่กลับมาแล้วเหรอครับ
ครับ เสียงทักจากคุณเพียว ดังขึ้นช้าๆไม่ใช่น้ำเสียงแข็งและก็ไม่ใช่น้ำเสียงอ่อนโยนแต่เป็นน้ำเสียงปกติของเพียว
เย้ <laughs>
ครับ ผมมีข้อมูลเพียบเลย เดี๋ยวจะส่งร่างข่าวให้พี่อ่านก่อนเที่ยงนะครับ
อ่าดีเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็มีประชุมรอบใหญ่ด้วยนะสิครับ
พรุ่งนี้เหรอครับ เอ๊ะทูๆเบิกตากว้างไม่คิดว่าเวลาจะกระชั้นชิดถึงเพียงนี้ โปรเจกต์ใหญ่แบบนี้ ไม่มีเวลารอให้นักข่าวใหม่ตั้งหลักหรอกนะ ทูทู กลืนน้ำลายลงคออย่างฝืด ก่อนจะรีบเดินไปยังโต๊ะทำงานของตัวเองแฟ้มกระดาษถูกเปิดออกอีกครั้งทูทูก้มหน้าลงบนจอคอมพิวเตอร์เขาเริ่มพิมพ์บทความตามโครงที่เขียนที่เตรียมไว้ เสียงของลุงทรงชัยเปรียบดั่งคลื่นกระแทกสำนักของผู้ฟัง เขาพิมพ์ประโยคนี้ออกมาก่อนจะนิ่งคิดไปชั่วครู่ บทความนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เขาไม่แน่ใจว่า มันมากเกินไป หรือไม่พอแต่ด้วยเวลาอันจำกัด เขาตัดสินใจส่งบทความให้ทันภายในบ่ายของวันนั้น อ้าวหัวหน้าคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หัวหน้ามาทำอะไรเหรอคะ
พอดีฉันมาดู ทูทูน่ะเอ้ย ฉันมาดู วันวัน
เดี๋ยวนั่นทูทูไม่ใช่เหรอคะวัน
อ๋อ
เอ้ยขออภัยครับ
นี้เขาลาค่ะ
อ๋อครับผม โอเคโอเคขอโทษ
เขาเลยเขา วันเลยมอบหน้าที่ให้กับเพียวแทนนะคะ
อ๋อครับผมโอเคโอเค เดี๋ยวบ่ายวันนี้มีประชุมนะ
โอเคครับครับ
โอเคครับ
อืมมากันด้วยล่ะอย่าแต่อู้
ได้ได้ได้
ไฟล์งานถูกเปิดขึ้น หน้าจอขนาดใหญ่ ออโรรา นั่งกอดอกอยู่หัวโต๊ะเดี๋ยวก่อนนะครับกอดอกกี่โมง เพียวนั่งถัดมา วิสลีย์ นั่งเฉยๆก่อนที่จะเอาโน้ตมาจดความคิดเห็นของตนเอง และทูทู นั่งเกร็งอยู่ปลายโต๊ะ
อืมนี่คืองานของนาย
ใช่ครับ
อืม แล้วเป็นไงบ้างเหรอ
ครับผมลงพื้นที่จริงๆสัมภาษณ์ลุงทรงชัยกับชาวบ้านอีก3คนผมถอดเทปหมดแล้วและใช้คำพูดตรงตามที่เขาพูดไว้ครับ ออโรราเลื่อนสายตาไปที่หน้าจออีกครั้งก่อนจะพูดอย่างเรียบๆว่า
อืม
มีสามปัญหาใหญ่ในบทความนี้
ห้องประชุมเงียบลงทันที
ก็เรียกว่าเรียกแล้วเหรอ
หนึ่งนายใช้คำบรรยายเกินจริงจนบทความกลายเป็นบทกวี สองไม่มีการตรวจสอบข้อมูลเบื้องหลังหน่วยงานที่ถูกกล่าวหาทำให้เนื้อหาขาดมิติ และสาม
เขาหยุดเล็กน้อยก่อนจะพูดต่อว่า
เนื้อหาบางส่วนมีถ้อยคำที่เสี่ยงต่อการฟ้องร้องเพราะไม่มีปัญหาเพราะไม่มีหลักฐานประกอบคำกล่าวหา
โอ้ นี่เรียกว่าเรียกแล้วเหรอครับคุณเทโรล่าโหสภาพ
ไร เป็นไร
อ้าวอะไรของคุณอ่ะก็ผมพูดความจริงนี่แล้วคุณจะมาคุยกับผมทำไมอ่ะโอ้สภาพ
ทูทูหน้าถอดสีมือขยับเล็กน้อยอย่างไม่มั่นใจก่อนจะพูดมาว่า
บ้า
ผมขอโทษครับผมคิดว่า
ข่าวไม่ใช่สิ่งที่คิดว่า มันคือสิ่งที่พิสูจน์ได้ นายใจกล้าพอนะแต่ว่านายลืมเครื่องมือที่สำคัญที่สุดของนักข่าวซึ่งก็คือความระวังครับ
อ๋ออ๋ออ๋อระวังระวังเป็นยาวิเศษฮ่า
แล้วที่ไหน โห
เออ นี่ทูทูข้อมูลดิบของนายอ่ะดีมากนะแต่การนำเสนอพังหมดเพราะไม่มีคนช่วยกรองเลย ทูทู
โอ้ย
หลบตาลงไม่กล้ามองหน้าใคร
เฮ้ย บทความนี้ใช้ไม่ได้เลยนะ โปรเจกต์นี้ต้องเริ่มใหม่และใช้เวลาอีกนานกว่าเราจะกลับมาเชื่อมความน่าเชื่อถือได้ เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ไม่เข้าใจเลยฮะ
เธอแกล้งโง่หรือทำตัวอะไรไม่รู้วะ
คือถ้าคุณไม่เชื่อผมก็แล้วแต่นะแต่ผมเชื่อสิ่งที่ผมเชื่อ นะครับคุณเทโรล่า
เป็นไรวะ เพอเจอร์เหรอ
เจอแกนั่นแหละเป็นไรหืมฮะเออเออเออ เออไอหัวหน้า
คนยิ่ง อารมณ์ไม่ดีอยู่ไม่ตลกอยู่
เออเออ เป็นไรนะเป็นไรวะ คุณไม่เชื่อเองเป็นหัวหน้าภาษาอะไรวะด่าด่าตอนนั้นนานอยู่ได้
โง่
เป็นหัวหน้าภาษาอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ คือครับผม
เออ
ไปค่ะ กลับไปทำงานดีกว่า
ฉันคิดว่าฉันควรจะเป็นหัวหน้าแกฉันคิดว่าฉันควรจะเป็นหัวหน้าแทนแกนะคุณเทโรล่า
ฉัน
เพราะลมแกนี่มันไม่ไหวจริง
ใครเทโร่ใคร เทโร่
ๆอะไร อะไรคุณอะอะไรคุณอะ ก็แล้วมายังไงอ่ะแล้วมายังไงอ่ะก็ผมจะล้ออ่ะ เออ
กินหญ้าวะ
ทีมงานครับทีมงานครับเบอร์เลยครับทั้งสองคนเถียงกันแล้วครับเดี๋ยวเขาจะยิงปืนกัน
ด่าได้
ช่วงบ่ายของวันนั้น ลมเย็นพัดแรงพอสมควร ทู่ๆยืนพิงราวระเบียงมองออกไปยังถนนเบื้องล่าง รถยนต์วิ่งผ่าน ยังไม่ใส่ใจก่อความผิดพลาดของเขาเลย แต่เสียงฝีเท้าเบาๆเดินเข้ามาอย่างใกล้ๆเขาคนนั้นก็คือ เพียวนั่นเอง
ทางใช่ไหม
ครับ โอเค ผมรู้สึกเหมือนทำลายโอกาสของทั้งทีม
ไม่ใช่แค่นาที่เคยพังนะฉันก็เคยพังเหมือนกันแต่ฉันจะอยู่ตรงนี้ได้เพราะว่าฉันไม่หนียังไงล่ะ
ทู่ๆเงียบ
นายยังมีโอกาสเรียนรู้อีกนะถ้ายังอยากอยู่ต่อจงหัดพังอย่างมีเกียรติแล้วซ่อมให้เป็นนะ
เดี๋ยวก่อนนะครับเกียรติในที่นี้หมายถึงเกียรติกิจใช่ไหมฮะ
บ้ากูเหรอ เพื่อที่ใดอ่ะ
ทูทูพยักหน้าน้ำตาคลอเบ้าด้วยความรู้สึกผิด แต่และคำขอบคุณที่พูดไม่ออก คุณลุงทรงชัยครับผมขอโทษนะครับที่เสียเวลาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับผม
ผมขอถามหน่อยครับว่าตอนนี้ ผมขอถามหน่อยครับว่าตอนนี้ลุงทรงชัยได้ย้ายบ้านไปหรือยังครับ
ตอนนี้ลุงได้ย้ายบ้านไปแล้วอ่ะ
อ๋อแล้วลุง แล้ว แล้วลุงจะเอาผิดต่อหน่วยงานนั้นไหมครับ
หน่วยงานไหนอ่ะลูก
เอา ก็หน่วยงานที่เป็นข่าวไงลุง
ลุง
เพราะ
ลุง
ว่าลุงก็เดือดร้อนพอสมควรใช่ไหมล่ะ
ลุงจะไม่ติดต่อไอ้หน่วยงานข่าวหน่วยงานนั้นหรอก
ตอนนี้ตอน ตอนนี้ทีมงานทีมข่าวของเรากำลัง กำลังไอ้นี้อยู่นะครับคุณลุง
อืม
กำลังตรวจสอบอยู่ถ้าคุณลุง
อ้าวเหรอ โอ้
ไม่สบายใจเดี๋ยวพวกเราจะเป็นสื่อกลางให้นะครับ
อ่ายินดียินดีลูกยินดี
โอเคครับคุณลุงครับขอบคุณมากนะครับกลับบ้านได้เลยครับโอเคโรล่าไปส่งเขา
ครับสวัสดีครับ ครับ
ไม่ทันแล้วครับไป
เย้ ผมคิดว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องเห็นรัชนิดนะครับเป็นเกย์ให้ได้ครับเกย์
บ้านคุณอ่ะโอ้ผมกำลังทำงานอยู่ครับคุณเพียววันวัน
เย้
โอ
แล้วผ้ม
ยอย่าเพิ่งเห่ากัน
รอ อะไรครับท่านหัวหน้าเจโรล่าหัวหน้าเผ่า
อ้าวไอหมานี่มาด่าฉันเฉย
อ่าตัวเองนะครับตัวเองนะครับตัวเองนะครับ
โอ้หยุดก่อนค่ะคุณเพียวคะงานจะเสร็จหรือยัง
โอ้ไปทำงานไป
อืมใกล้เสร็จแล้วครับเก็บพัฒนา70%ครับ
เดี๋ยว
อย่าเอาแต่
ตอนนี้
เดี๋ยวถ้า
เซ่อซ่าล่ะ
กำลังเล่นอยู่ครับ
คุณเพียวคะเดี๋ยวถ้าเดี๋ยว
กำลังเล่นอยู่ครับ
เดี๋ยวถ้างานไม่เสร็จวันวันซวยนะคะเพราะว่างานที่เพียวทำคือของวันวัน
โอเคครับผมจะช่วยเขาผมจะทำให้เขาที่ผมจะช่วยทำให้นะครับ ผมจะทำให้นะครับ
ค่ะ
นานเลยวันเนี้ยทำไมมันซับซ้อนจังวะ อืม
โอ้ย เพิ่งมารับหน้าที่แทนก็ทำบ้างดิ
เสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เออ
แกเสร็จแล้ว ครั้งนี้ ครั้งนี้กับครั้งนี้หวังว่างานจะออกมาดีนะ
อย่าให้ฉันต้องด่าหลายรอบนะ
ใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้ว
เออเพียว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 รู้จักทุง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 ซาโอไหม
โอเค รู้ครับ
ทุงทุงทุง
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ
ครับพี่แต่ว่าไงครับ
อ๋อเป็นตัวไม้ใช่ไหมตัวไม้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นไม้บุ๊กเทคของเทโรล่าครับ
แล้วก็ของนวะด้วยครับ
โอ๊ยไปไกลๆไป
หาเรื่องหัวหาเรื่องหัว
โอ้ยอย่าเถียงกันเลยค่ะขอร้องขอร้องขอร้องค่ะขอร้องขอร้องไป
ผมก็ต้องยุ่งดีแก ผมก็ไม่ได้คุยอ่ะ
คุยกันดีๆคุย
เลย
เป็นอะไรเนี่ยไอ้เพียว
กันดี เฮ้ย
ไปทำงานดีกว่าตัวนี้
ท่านหัวหน้าครับแล้วท่านหัวหน้าจะไอ้ใส่คุณเพียวทำไมครับ
โอ๊ย ฉันน่ะเป็นหัวหน้าที่โหดร้ายอยู่แล้ว
โอ้แบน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 เลยไหมเพียวแบนเลยไหม
แม่เลยครับแม่201 ปีครับพร้อมกับขู่แต่อันนี้ด้วยครับ
ว่า
นะ ขู่จะยึดตำแหน่งไม่เกี่ยว
โอเค งานเสร็จแล้ว
อย่าโอเค
คุณออโรราครับผมมาแก้มือครับนี่ครับบทข่าวใหม่ที่ผมแก้กับมือ
โอ้ยดีแล้ว
จริงเหรอครับ อ่านไหม
ตัวอะไรตัวนั้นวะ
ผ่านครับ
เย้
ดี
เย้เย้เย้
ดีใจด้วยนะครั่
แต
บคุณ
ต้องตรวจสอบทุก
ตัวนี้ครับ
คำที่เขียนด้วย
ขอบคุณมากครับ ผมตรวจสอบครับทุกอย่างถูกต้องแน่นอน
โอเคดีแล้วล่ะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นดราม่าขึ้นมาฉันช่วยไม่ได้เพราะแกทำตัวแกเอง
ครับ ยินดีด้วยนะเด็กใหม่ของฉัน
อย่าคิดว่าฉันใจร้ายก็แล้วกัน
ครับ
อุ้ย ฉันได้งานใหม่แล้วว่าซึ่งเป็นงานที่เราต้องไป ต่อเดสมิกวันวัน
ก่อนจะต่อใครน่ะระวัง
เฮ้ย
ไม่หลับ
18 บวกก่อน
ตัวเองนะครับตัวเองนะครับท่านหัวหน้าเผ่าต้องตัวเองนะครับ
นี่มันสาธารณะไม่ใช่18 บวกคอนโด
เกี่ยวอะไรกับคอนโดวะ โอเคจะดูนานแป๊บนะครับ
อย่าเอาแต่ลีลาล่ะ ดูงานด้วย ไม่งั้นจะให้แกกินหญ้ากับควาย
อ้าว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 เธอพูดอย่างนี้อ่ะเธอพูดอย่างนี้เออเออเธอพูดอย่างนี้เธอพูดอย่างนี้เออเออไอ้หัวหน้าเวนี่ แต่ได้ทำงานที่นี่เลยวะเธอเราจะไปทำงานที่อื่นจะดีกว่านะครับเออ
แต่ฉันโหดร้ายมากนะจะบอกให้ฉันโหดร้ายมาก
แล้วยังไง ก็ผมไม่ได้แคร์อยู่แล้วนี่ฮะ ไป
ไปดูงาน
กลับบ้าน โอเค